สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้นะคะอยู่กับน้องอุ้มนั่นเองนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่ มาริโอ้มอเตอร์ รถสวยลำดับที่หนึ่งของเรานั่นเองนะคะ วันนี้นะคะน้องอุ้มนะคะ มีรถสวยนะคะหนึ่งคันมานำเสนอค่ะ เป็นรถนะคะ Toyota FORTUNEER นะคะ เป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ นะคะ ตัว V นะคะ ปี สองพันสิบเอ็ด นั่นเองนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่มองหารถนะคะ ไว้ใช้ในครอบครัวนะคะ ต้องบอกได้เลยว่ามาดูคันนี้เลยค่ะ น่าใช้งานมากๆนะคะเนาะยังไงก็ไปดูกันเลยค่ะว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง ไปเลย
FORTUNEER สามจุดศูนย์ V ปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ ในส่วนของด้านหน้าค่ะ FORTUNER ตัวนี้นะคะ มาในสีเทาหรือที่คนส่วนใหญ่เรียกว่าสีบรอนซ์เงิน ซึ่งเป็นสีเดิมจากโรงงานไม่เคยผ่านการทำสีใหม่อย่างแน่นอน ด้านหน้านี้จะเป็นกระจังหน้านะคะ ซึ่งมีโลโก้ โตโยต้าเข้ากับสีตัวรถได้อย่างลงตัวอีกเช่นเคยนะคะ อีกส่วนของไฟหน้า ไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ ซึ่งให้ความสว่างในที่มืดได้ดีมากๆเลย ส่วนกันชนหน้าค่ะ ใหญ่มาพร้อมไฟตัดหมอก และยังมีเซ็นเซอร์อีกสองตัว แก้มหน้าทั้งสองฝั่งนะคะ ยังคงสภาพเดิม มีไฟเดียวทั้งสองฝั่งนะคะ ไม่เคยผ่านการชนมาอย่างแน่นอน มาต่อกันที่ล้อนะคะ เป็นล้อขอบ สิบเจ็ด ค่ะ หุ้มด้วยยาง สองหกห้าทับหกห้า ขนาดใหญ่สามารถรับน้ำหนักได้แน่นอนค่ะ ส่วนกระจกด้านข้างนะคะ จะเป็นกระจกปรับพับไฟฟ้า กระจกและกันสาดเป็นของเดิมที่มาจากโรงงานโดยตรงเลย ที่จับประตูเป็นสีโครเมียมเข้ากับสีของตัวรถได้อย่างลงตัวเลยนะคะ โครงประตูภายในเม็ดอาร์คทั้งสี่ด้านไม่มีการตัดต่อใดๆแน่นอนค่ะ ด้านหลังสวยมากค่ะ ตัวไฟท้ายแยกส่วนกัน และมีไฟเบรกตัวที่สามอยู่ด้านบน น็อตหลัง กันชนหลัง เดิมๆมาจากโรงงานเลยค่ะ รับรองได้เลยว่าคันนี้ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมาอย่างแน่นอน ส่วนตัวน็อตนะคะ หรือเม็ดอาร์คนะคะ ด้านหลังนะคะยังไม่มีขยับนะคะ
ส่วนยางของขอบประตูด้านหลังยังสามารถใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยขาดเลยค่ะ
ค่ะในส่วนของด้านในนะคะ ตัวนี้นะคะออปชันจะสิ่งที่เราเห็นเลยนะคะ จะเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ ค่อนข้างที่จะสะอาดมากๆ คอนโซลด้านในค่ะ ให้มาเป็นในรูปแบบของตัวพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ กระจกปรับระดับไฟฟ้าค่ะ วิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม อีกทั้งพร้อมหน้าจอแบบทัชสกรีนให้ด้วย แอร์สามารถปรับระดับความร้อนความเย็นแยกได้นะคะ หากท่านใดที่จะต้องการปรับระดับก็สามารถปรับได้เลยนะคะ เป็นแอร์ออโต้ค่ะ อีกทั้งยังมีที่เสียบนะคะ แอร์ ยู เอ็กซ์ นะคะ หรือ
ที่ชาร์จโทรศัพท์ก็มีให้ด้วยเช่นกัน
ด้านบนนะคะ มีไฟนะคะให้สองที่นะคะ แล้วมีแอร์ราวด้านบนให้นะคะ ตัวเกียร์นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ และมีเกียร์ โฟร์ wheel ให้ด้วย ขับเคลื่อนสี่ล้อนั่นเอง ตัวเบาะด้านหลังนะคะ สามารถที่จะพับเก็บได้นะคะ เพื่อที่จะเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระให้คุณลูกค้า
มาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ตัวนี้ยืนยันได้เลยค่ะ เป็นเครื่องเดิมน็อตเดิมจากโรงงาน เครื่องภายในสะอาดไม่เยิ้ม แถมแบตเตอรี่ก็เป็นของใหม่แน่นอนค่ะ
ค่ะนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ Toyota FORTUNER นะคะ สามจุดศูนย์ V ปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ ต้องบอกได้เลยว่านะคะ ราคาคันนี้นะคะ มาเพียงนะคะ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทถ้วนนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่น นะคะ นิดๆเท่านั้นนะคะ เห็นไหมคะ รถใช้งานแล้วก็เป็นรถที่ดีแล้วก็สวยมากๆเลยนะคะ ท่านใดนะคะ สนใจรถครอบครัวเอาไว้ใช้งานนะคะ ก็ต้องฝากไว้ด้วยนะคะ กับ มาริโอ้มอเตอร์ รถสวยลำดับที่หนึ่งของเรานั่นเอง หากท่านใดสนใจนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ สามารถติดต่อได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยค่ะนะคะสำหรับวันนี้นะคะ หากชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ